สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ ที่อู่ของอาจารย์เต้ ซึ่งเป็นสมาชิกของรวมช่างด้วยใจทั้งไทยและลาวนะครับ วันนี้ในโอกาสที่ได้โอกาสที่ดีที่สุดก็คือเราจะมีผู้บริหารของAC Delco ประเทศไทยอาจารย์สมเกียรติ แล้วก็ TT Smart Tech ชลบุรีอาจารย์เฉลิมและนายหญิงมาดูแลทีมงานของพวกเราในทีมฝึกสอนจะมีอาจารย์ดอนอาจารย์เอเป็นหัวหลักนะครับ ในการให้ความรู้เกี่ยวกับซ่อมกล่อง ECU รถยนต์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีปัญหาเนี่ยเราสามารถจะต่อยอดได้ ไม่ให้จบงานภายในอู่ของเราเอง เพื่อความสะดวก 1กระชับเวลา 2ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับผู้บริหารของอะไรก็ภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าในนามของ GM นะหรือ AC Delco ประเทศไทยเนี่ยด้านหลังตอนนี้เครื่องเสียงเตรียมไว้ว่าเย็นนี้หลังจากนักเรียนเราได้รับความรู้เสร็จเรียบร้อยจะมีการเลี้ยงฉลองเหมือนทุกครั้งที่เราเปิดโครงการมา เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาเจอบุคคลสำคัญด้านซ้ายมือและขวามือของผมนะครับ อันดับแรกเราจะถามบุคคลสำคัญเนี่ยเขาคนนี้มาเป็นใครมาจากไหนเนาะบอก background ก็ได้ครับ คือเป็นคนจ่ายตังค์ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์เฉลิม
สวัสดีครับ
วันนี้ในความรู้สึกของอาจารย์ที่เดินทางมาหลวงพระบางครั้งเนี้ยมาดูทีมงานของรวมช่างด้วยใจแล้วก็ทีมงานของช่างซ่อมเชฟโรเลตประเทศไทย มีความรู้สึกยังไงครับการเรียนการสอนงวดนี้
ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมนะครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับที่หลวงพระบาง เพราะว่าก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทาง TT Smart Tech ก็เป็นสนับสนุนนะครับที่แล้วก็ลูกค้าเองที่ได้สนับสนุน TT เช่นกันนะครับ ก็เพื่อเป็นการต่อยอดในส่วนของธุรกิจของแต่ละอู่นะครับ ก็ทาง TT เองก็พยายามจัดหากิจกรรมตัวนี้มาสนับสนุนให้นะครับ
สนับสนุนตลอดเวลาไม่ว่าฝั่งลาวหรือฝั่งไทย
ก็ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยก็เช่นกันครับTT เองก็พยายามจะให้มีกิจกรรมนี้ตลอดไปครับ
เป็นไงฮะอากาศที่นี่หลวงพระบางระหว่าง
เช้าเช้านี่จะสั่นๆนะ <laughs> แต่ตอนนี้ประมาณ9 โมงเริ่มจะมีแดดมาแล้วครับ ก็อากาศดีครับที่นี่ยังอากาศดีครับ
ครับ
ก็ ถ้าจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะ มกรากุมภา
คืออากาศดีมากๆเลย
นะครับ อากาศดีมากครับมีโอกาสก็จะ
ครับ
ทีมช่างตัวแทนของ AC เองครับก็เราก็จะได้มีมาเที่ยวกันนะ
ครับ
ครับยินดีทางหลวงพระบางไงช่างบอกยินดีต้อนรับ ช่างทุกท่าน
ครับ คือพูดง่ายๆเนี่ย โต้โผใหญ่ของเราบอกไม่เกาแล้วนะ อาจจะมีทริปมาเที่ยวที่หลวงพระบาง แต่ยังไงพวกเราต้องช่วยกันทำยอดด้วยนะ <laughs> ถ้ายอดไม่ถึงก็มาไม่ได้นะแต่บอกไว้ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเราจะ ประชาสัมพันธ์ในโครงการต่างๆของ TT Smart Tech ของเรานะครับ แล้วก็ คลิปหน้า จะเจอบุคคล สำคัญขนาดไหนเดี๋ยวคอยติดตามครับ ครับสวัสดีครับคลิปที่2นะครับ บุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ รวมช่างของเรา บุคคลเหล่านั้นบุคคลนั้นคือใคร ที่อยู่ขวามือผมเองนะครับก็เรียกหัวหน้าแก๊งที่โครงการต่างๆที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นครูฝึกสอนของรวมช่างด้วยใจก็ดีของเชฟ ชมรมเชฟโซเลตประเทศไทยก็ดี บุคคลนี้ขาดไม่ได้นะครับ เขาคนนั้นคือใคร มาติดตามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหัวหน้าแก๊งช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมช่างดอนครับจากปากช่อง ก็เราหลายๆคลิปหลายๆหลายๆงานเราก็เสนอหน้าไปเรื่อยครับ
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็มาที่หลวงพระบาง
ครับ
หลวงพระบางเราไม่ได้มาอย่างอื่นไกลก็มาแนะนำ มาให้ความรู้
เออ
แต่ไม่ได้มาสอนนะครับเรามาแลกเปลี่ยน
ครับ
เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม
ระหว่างลาวกับไทย มีอะไรเราก็คุยกันแต่ว่าวันนี้ก็มา เริ่มต้น ในงานอิเล็กทรอนิกส์ ก็คืออิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน นะพื้นฐานเพื่อให้รู้จาก งานในอิเล็กทรอนิกส์
อืม
เพราะตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ย การทำงานมันก็จะเริ่มมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องทุกๆอย่าง
อืม
ทุกๆงานก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้น
หมายถึงว่าเราต้องอัปเกรดเรื่อยๆอ่ะ
ต้องอัปเกรดขึ้นมาครับต้องอัปเกรดต้องติดตามต้องตามเทคโนโลยีให้ทัน
อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ครับ
ถ้าเราตามไม่ทันเราก็ล้าหลังเขา เราก็คือจะลังท้ายไม่ได้เราต้อง เดินหนึ่งก้าวก่อนเขาเสมอ
อืม
ในทุกๆงาน
ครับ ในฐานะเป็นครูฝึกสอนเนี่ย ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่ามาสอนช่าง แต่เราจะใช้คำพูดเราจะไม่ใช้คำพูดนี้ถูกไหมในความ
ถูกครับ
ก็คือให้ความรู้กัน
ครับ
เรามาให้ความรู้ให้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็คือมาสอนช่างดีๆนี่แหละแต่เราใช้คำพูดให้สุภาพหน่อยแค่นั้นเองถูกไหมครับ
มันจะว่าสอนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าช่างหลายๆคนเขาก็มีความรู้อยู่แล้ว
อืม ใช่
ใช้คำว่าแนะนำดีกว่า
ครับ
แนะนำให้ความรู้กันดีกว่าถ้าคำว่าสอนมันก็เหมือนกับคนใหญ่มาสอนเด็กมันไม่ใช่ทุกคนก็เป็นเจ้าของกิจการทั้งนั้นอ่ะ
อ่า ครับ
เขาก็เป็นช่างเขาก็มีความรู้มาแล้วเนี่ย เราใช้คำว่า มาแนะนำกันดีกว่า
แล้ว โครงการนี้ได้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยอยากจะขอบคุณใครมั่ง
ก็คนแรกเลยคือท่านอาจารย์เฉลิมครับอาจารย์เฉลิมCEO
อาจารย์เฉลิมนะ
ของเราเนี่ย ถ้าไม่มี CEO งานทุกงานก็เกิดไม่ได้เพราะทุกอย่าง ยังเป็นคน support มาตลอดเวลา
ครับ เดินทางมาดูแลตลอดของรวมช่างทุกงาน
ครับ ไม่ว่าไปไหนมาไหน
ทุกงานเนี่ยเราจะ ขาดไม่ได้ก็คือ ผู้บริหารสูงสุดของ TT Smart Tech คืออาจารย์เฉลิมกับ นายหญิงของเราใช้คำว่านายหญิงนะต่อไปอาจารย์เฉลิมต้องเรียกนายหญิงนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์ให้นะ เขากำลัง จัด ด้านในให้ จัดมุมของการเรียนการสอนอยู่แล้วก็ดูแลสมาชิก เรา ดูบุคคลสำคัญมาดูแลสมาชิกเนี่ยไม่ธรรมดานะ แสดงว่า
ใช่
กลุ่มช่างนี่โชคดีมากๆ
ก็ไม่มีที่ไหนที่ทำได้แบบนี้เพราะว่ามันก็มี
ครับ
TT Smart Tech ของ AC เท่านั้นแหละที่ทำ
ครับ
แล้วถ้าใคร ทีมงานไหนอยากจะ มาร่วมทริป กับเราก็ต้องช่วยกันทำยอดให้ได้เยอะๆไม่ถ้ายอดได้เราก็มาได้ไม่ว่าที่ไหน
ต้องช่วยกัน ถ้ายอดไม่ได้เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน
<laughs> ถ้ายอดได้เราก็ไปได้
คิดว่าเดี๋ยวอาจารย์เฉลิมกับนายหญิงก็ต้องเตรียมไว้ว่า เป้าเท่าไหร่ จะไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเป้าเท่าไหร่มาเที่ยวเมืองลาวเนี่ยเป้าเท่าไหร่ต้องตั้งเป้ามาก่อน
ครับ
ไม่ถ้าไม่ตั้งเป้ามา ทุกคนจะเดินไม่เป็น เนาะ
มีให้ครับ
มีนะ เหมือนว่า
ก็ เมือง หลวงพระบางเนี่ย เป็นเมืองที่น่าเที่ยว อากาศดีบรรยากาศดีทุกอย่างดีเพราะอะไรเพราะที่นี่เป็นเมืองมรดกโลก
แต่ผมว่านั่งรถไฟจะสนุกกว่านะ
นะ สนุก ดีกว่าปลอดภัยกว่านะ ถ้านั่งรถไฟเนี่ยถ้ารถไฟชนกันนะตกรางเนี่ยโอกาสรอดถึง 90% นะ
อาจารย์นั่งเครื่องเป็นไงวันนี้
มันตึ๊ดตึ๊ดเลย
แต่ถ้านั่งเครื่องระวัง
เพราะว่านั่งเครื่องมาเวลาเจอหลุมอากาศก็ดีอะไรก็ดีมันเหมือนกับเราตกหลุมอะ แต่ก็ใจก็วิววิว เนาะ อ้าวโอเคละคลิปต่อไปเราจะสัมภาษณ์ใครใครเป็นคนเปิดงานด้วยใช่ไหมวันนี้
เปิดงานด้วย
เปิดงานด้วยเดี๋ยวคอยติดตามครับ สวัสดีครับช่วงบ่ายหลังจากพักเบรก อาจารย์สมเกียรติกับ อาจารย์ต้นเราขึ้นเวทีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ขาดอีกท่านหนึ่งที่ สำคัญที่สุดเลย ในงานวันนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าท่านผู้นั้นเป็นใคร สำคัญชะไหน ก็เป็นคนจ่ายตังค์ <laughs> ตามมาครับ คนนี้ใหญ่ที่สุดแล้วเขาจ่ายตังค์
มาถึงหัววันหน่อยก็นั่งรถไฟมาเลย
สวัสดีครับ เจ้าของร้าน เอาถือไม้ด้วย
ครับ
สวัสดีครับนายหญิง นี่นะครับ ที่ผมบอกว่า บุคคลนี้สำคัญที่สุดเลย และใหญ่ที่สุดด้วยเพราะเป็นคนจ่ายตังค์
อืม
สวัสดีครับ ไอ้นี่โกดังเนี่ยอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรนะมันเครื่องหรืออะไรทำไมเยอะแยะขนาดนี้ครับ
อันเนี้ยเป็นสต็อกสายพานของช่างเตที่สั่งมาเพื่อ support ลูกค้าในสปป.ลาว
โอ้สัก
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ของ AC Delco
ครับ
ที่ช่างเต สต็อกมา support ลูกค้าที่นี่เหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้สั่งมาทีเยอะเนี่ย เยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะครับแค่นี้ยังน้อยอยู่ครับ
ยังน้อยอยู่ ในโกดังยังมีอีกเยอะ
ครับครับ
เพราะว่ารู้สึกงวดที่แล้วไปประมูลของเป็นล้านเลยนะ <laughs> ประมูลมันเครื่อง แต่โดนขอไม่เป็นไรพวกกัน
อื
นะครับ
ม
ไม่งั้นมาอันดับหนึ่งเลย
ช่างเตมีประสิทธิภาพอยู่แล้วในสปป.ลาว
ครับ
คือเอามาเท่าไหร่ก็ขายหมด
ขายหมด แต่ถ้าขายหมดแล้วเงินต้องเหลือด้วยนะ ไม่เหมือนบางอู่น้ำมันหมดตังค์ก็หมดตามไง
อ๋อ
<laughs> อันนี้มันมีตัวอย่างอยู่
ครับ
วันนี้ที่เห็นลูกศิษย์มาเยอะๆเนี่ยเป็นไงในความรู้สึกส่วนตัว
ผมรู้สึกดีใจมากเลยอะ รู้สึกว่าลูกศิษย์เนี่ยเอาใจใส่มาก ทีมงานของเรา
แล้วลืมไม่ได้คือใคร
ฮะ
ลืมไม่ได้คือใคร
ลืมไม่ได้คือใคร
คนที่สูงสุดอะคือใคร
ก็
ที่ยืนข้างๆอะ
พี่แม้คนสนับสนุนหลัก
เนี่ย
ครับ ครับคอย support ทางหลังให้ตลอด
ก็ขาดไม่ได้เลยนายหญิงนะทุกงานเลย
ครับครับ ครับ
อุตส่าห์นั่งเครื่องมานะหิวข้าวข้าวไม่ได้กินนะกลัวไม่ทันเครื่อง
ครับ ใช่
น่าสงสารมากเนาะ
ก็ครับ
ถึงว่าแล้วคนไม่มีตังค์กินข้าว
อืม
จริงอะรีบเดินทางมาแล้วก็ตื่นมาก็ จัด อะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วขึ้นรถมาเลยก็เลยไม่ได้ทานข้าว
อ๋อ
ไปกินในสนามบินเขาบอกในสนามบินมันถูกไงขนมอะ
แล้ว น้ำ
ในดอนเมืองมันถูกมาก
จน
ไอห่อนั้นเท่าไหร่นะ
ห่อนั้นซื้อจากเซเว่น
ครับ
แล้วก็เอาใส่กระเป๋าโหล
อ๋อโหลดมา
ดมาในเซเว่นแต่ถ้าซื้อในสนามบินน่าจะประมาณสัก300 หรือ 400 บาท
ประมาณนั้นนะผมโดนมาแล้ว <laughs> ข้าวจานหนึ่ง300 กว่า ไม่ถูกๆนะ เอาวันนี้ที่มาเยี่ยม ช่างเต้ก็เหมือนลูกบุญธรรม คนหนึ่งนะ เนี่ยนะยกให้เป็นลูกบุญธรรมแล้ว
คือแม้ในตัวแทนของ TT Smart Tech คือแม้จะพยายามคอย support ลูกค้า ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพื่อที่จะให้ลูกค้ามั่นใจว่าTT Smart Tech หรือพี่แม่พี่เหลิมช่วย support ลูกค้าเต็มที่ ถึงไหนถึงกันถ้ามีเวลา ว่างพอที่จะมาได้พี่แม็กก็จะมาตลอด
ครับ
โดยเฉพาะช่างเตที่นี่คือเป็นตัวแทนเป็นเจ้าใหญ่ในสปป.ลาวพี่
คือตอนนี้ก็เหมือนลูกชายคนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ต้องขอบคุณช่างเตด้วยที่มีอะไรก็คือปรึกษาตลอดคอย support คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีอะไรพี่แม็กก็เต็มที่ ขาดตกบกพร่องหรืออะไรยังไงก็ โทรได้
ยกเว้นเรื่องเงินนะห้ามยืม
อ้าว
ไม่ได้เรื่องเงินนะห้ามยืมพอค้าขายก็ถือ
อ๋อ
เพราะว่าเก็บยังไม่ได้เยอะ แต่ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
อ๋อ มี
ใจไม่ดีป่ะที่ว่าไม่รู้มาถึงกี่โมงอะไรต่ออะไรที่โทรหาผมตอนนั้นใจไม่ดีใช่ไหม
กลัว
ที่โทรถามมาถึง
กลัวไม่มา
อ๋อ
โทรเลยอาจารย์ พี่แม็กกับพี่เหลิมจะมาเที่ยวบินกี่โมงเขาไม่บอกผมเลยแล้วผมจะได้เตรียมรถไปรับเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะรู้เอง
พอดีมันมีอุบิเหตุพอดีพี่เหลิมเขาเนี่ยเราเลยไม่ได้โฟกัสตรงนี้แต่พี่เหลิมเขา มี schedule มี report อยู่แล้วว่าต้องมาจองตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้แจ้งช่างเตเฉยๆพอดีติดงานสำคัญอยู่
ทำให้ตื่นเต้น
สะพ้ายเนาะ
แหมใจวิวเลยนะวันนั้นอ่ะ
สะพ้ายใช่ไหม อ๋
กลัวไม่มา
ไว้ครับ
อ
ก็วันนี้ทีมงานรวมช่างด้วยใจแล้วก็ทีมงานสปป.ลาว ทีมงาน เชฟโรเลตต้องขอขอบคุณ นายหญิงนะนายหญิงที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นคนจ่ายตังค์ให้พวกเรามา งานนี้ คือ บอกว่าผู้บริหารสูงสุดของอาจารย์เฉลิมก็คือคนนี้แหละนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้ว ครับต้องขอบคุณ นายหญิงครับขอบคุณช่างเต้ครับ
ค่ะขอบคุณช่างเตด้วยค่ะ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ